สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมอาจารย์วิทยาวุฒิไกรเกียงนะครับ วันนี้จะมีโอกาสได้ศึกษาในพระธรรมสดุดีบทที่ 89 ตั้งแต่ข้อ 19 ถึงข้อ 37 ด้วยกันครับ
สดุดีบทที่89 ข้อ 19 ถึง 37
ในกาลก่อน พระองค์ตรัสด้วยนิมิต แก่ผู้จงรักภักดีของพระองค์ และตรัสว่า เราได้ให้ความช่วยเหลือแก่นักรบคนหนึ่ง เราได้ยกย่องคนที่เราเลือกจากประชาชน เราได้พบดาวิดผู้รับใช้ของเรา เราได้เจิมเขาไว้ด้วยน้ำมันบริสุทธิ์ของเรา เพื่อมือของเราจะอยู่กับเขา และแขนของเราจะเสริมกำลังของเขา ศัตรูจะหลอกเขาไม่ได้ คนชั่วจะข่มเหงเขาไม่ได้ เราจะขยี้คู่อริของเขาต่อหน้าเขา และตีผู้ที่เกลียดชังเขาให้ล้มลง ความซื่อสัตย์และความรักมั่นคงของเราจะอยู่กับเขา และเขาของเขาจะถูกยกขึ้นโดยนามของเรา เราจะเอามือของเขาวางบนทะเล และมือขวาของเขาบนแม่น้ำทั้งหลาย เขาจะร้องต่อเราว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของข้าพระองค์ และเป็นศิลาแห่งความรอดของข้าพระองค์ และเราจะให้เขาเป็นบุตรหัวปี สูงที่สุดในบรรดาพระราชาแห่งแผ่นดินโลก เราจะเก็บรักษาความรักมั่นคงของเราไว้ให้เขาเป็นนิจ และพันธสัญญาที่เราทำกับเขาจะมั่นคงอยู่ เราจะสถาปนาพงศ์พันธุ์ของเขาไว้เป็นนิจ ทั้งให้บัลลังก์ของเขาดำรงอยู่ ตราบเท่าที่ฟ้าสวรรค์ดำรงอยู่ ถ้าลูกหลานของเขาทิ้งธรรมบัญญัติของเรา และไม่ดำเนินตามกฎหมายของเรา ถ้าพวกเขาฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ของเรา และมิได้รักษาบัญญัติของเรา แล้วเราจะลงโทษการละเมิดของพวกเขาด้วยไม้เรียว และลงโทษความชั่วของเขาด้วยการเฆี่ยน แต่จะไม่ถอนความรักมั่นคงของเราไปจากเขา และจะไม่ทรยศต่อความซื่อสัตย์ของเรา เราจะไม่ละเมิดพันธสัญญาของเรา หรือพลิกแพลงถ้อยคำที่ออกไปจากริมฝีปากของเรา เราปฏิญาณโดยความบริสุทธิ์ของเราครั้งเดียวเป็นพอ เราจะไม่มุสาต่อดาวิด พงศ์พันธุ์ของเขาจะดำรงอยู่เป็นนิจ บัลลังก์ของเขาจะยืนนานอย่างดวงอาทิตย์ต่อหน้าเรา บัลลังก์จะตั้งอยู่เป็นนิจอย่างดวงจันทร์ และสักขีพยานบนท้องฟ้าก็แน่นอน เสลา
พี่น้องที่รักครับเวลาที่เราทำงานมาสักระยะหนึ่ง เริ่มสร้างครอบครัวบางคนก็เริ่มมีลูกมีหลานนะครับ ก็จะมีสิ่งหนึ่งที่ผมได้ยินได้ฟังจากคนอื่นๆเสมอนะครับว่าเขาพยายามอย่างยิ่งเลยในการที่จะเก็บสะสมสร้างฐานะสร้างความมั่นคงเพื่อเอาไว้เป็นมรดกให้กับลูกหลานของเขา แล้วก็หลายๆครั้งนะครับก็ทุ่มเทหักโหมแล้วก็พยายามทำหลายอย่างมากๆเพื่อจะให้แน่ใจว่าลูกของเขาหลานของเขาครอบครัวของเขาจะสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขโดยที่เมื่อเขาไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว แต่พี่น้องที่รักครับทรัพย์สินเงินทองมรดกต่างๆนั่นก็เป็นสิ่งที่สามารถต่อยอดได้จริงๆแต่สิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์ที่จะทำให้เรารู้ว่า ครอบครัวของเราลูกหลานของเรา ตระกูลของเราจะสามารถอยู่บนโลกนี้ได้ด้วยความสุขที่แท้จริง และพระคัมภีร์วันนี้ได้บอกกับเราไว้นะครับว่าในข้อตั้งแต่ข้อ 19 ถึงข้อ 37 ในบทที่ 89 นะครับว่ากษัตริย์ดาวิดได้เป็นผู้ที่พระเจ้านั้นทรงเลือกสรรไว้เป็นผู้ที่อยู่ในแผนการของพระเจ้า ในข้อ 19 บอกว่าในกาลก่อนพระองค์ตรัสด้วยนิมิตแก่ผู้จงรักภักดีของพระองค์และตรัสว่าเราได้ให้ความช่วยเหลือแก่นักรบคนหนึ่งนั่นแปลความว่าแผนงานที่พระเจ้าทรงเลือกกษัตริย์ดาวิดนั้นไม่ได้เลือกโดยบังเอิญแต่เป็นการที่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าพระองค์ทรงมีแผนการเหล่านี้เพื่อ คนคนหนึ่งเพื่อนักรบคนหนึ่งที่จะขึ้นมาเป็นกษัตริย์ปกครองอิสราเอล และเราได้เห็นว่า เมื่อพระองค์ทรงพบกษัตริย์ดาวิดพระองค์ทรงใช้ซามูเอลนะครับไปเจิมกษัตริย์ดาวิดเจิมพระองค์ด้วยน้ำมันและตั้งพระองค์เป็นกษัตริย์ขึ้นเหมือนในข้อที่ 20 บอกว่าเราได้เจิมเขาไว้ด้วยน้ำมันบริสุทธิ์ของเราเพื่อมือของเราจะอยู่กับเขาและแขนของเราจะเสริมกำลังเขานั่นหมายความว่ากำลังของพระเจ้ากลายเป็นกำลังของกษัตริย์ดาวิด พี่น้องที่รักครับ เมื่อกษัตริย์ดาวิดมีพระเจ้าสิ่งที่กษัตริย์ดาวิดมี จะตกสู่ลูกหลานคืออิสราเอล ของพระองค์ประชากรของพระองค์พวกเราก็เช่นเดียวกันเมื่อเราเป็นผู้เชื่อและวางใจในพระเจ้าทรัพย์สินเงินทองก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับบ้านเรือนรถยนต์นั่นเป็นสิ่งที่เราสามารถหามาได้ด้วยแรงกายของเราแต่ความรอดจะมาถึงลูกหลานและครอบครัวของเราได้ก็โดยพระสัญญานิรันดร์ที่พระเจ้าทรงมีให้ผ่านความเชื่อของเราและเราส่งต่อความเชื่อนี้ไปสู่ครอบครัวและลูกหลานของเราเหมือนที่กษัตริย์ดาวิดได้นำเสนอเราในพระธรรมสดุดีวันนี้ด้วยกันนะครับพี่น้องที่รักครับในข้อ 24 ได้พูดเอาไว้น่าสนใจบอกว่าความซื่อสัตย์และความรักมั่นคงของเราจะอยู่กับเขาและเขาของเขาจะถูกยกขึ้นโดยนามของเรา ความซื่อสัตย์และความรักมั่นคงของใครครับของพระเจ้าไม่ใช่ของกษัตริย์ดาวิดเพราะว่ากษัตริย์ดาวิดไม่ใช่คนที่ไม่เคยทำผิดพลาดนะครับพระองค์เคยผิดพลาดพระองค์เคยทำผิดมาก่อนแต่เพราะว่าพระสัญญานิรันดร์ที่พระเจ้าทรงมีให้กับกษัตริย์ดาวิด ผูกพันกับพระองค์และความรักความซื่อสัตย์ของพระเจ้าความรักมั่นคงที่พระเจ้าทรงมีให้กับกษัตริย์ดาวิดนั้นจะไม่ผันแปรหรือเปลี่ยนไปตามการกระทำหรือสิ่งต่างๆที่กษัตริย์ดาวิดได้ทำ ขอเพียงแค่เรากลับใจใหม่แล้วหันกลับมาหาพระองค์พระเจ้าพร้อมเสมอที่จะให้โอกาสเรานั้นอยู่ในพันธสัญญานิรันดร์ของพระองค์ต่อไป และนั่นเป็นสิ่งที่กษัตริย์ดาวิดได้รับและส่งต่อในข้อ27บอกว่าและเราจะให้เขาเป็นบุตรหัวปีสูงที่สุดในบรรดาพระราชาแห่งแผ่นดินโลกแท้ที่จริงแล้วกษัตริย์ดาวิดเนี่ยไม่ใช่ลูกคนโต เราทราบกันดีใช่ไหมครับท่านเป็นบุตรคนเล็กของเจสซีด้วยซ้ำไปแต่ว่าพระเจ้าทรงอนุญาตหรือเจิมตั้งท่านให้เป็นบุตรหัวปีคำว่าบุตรหัวปีของอิสราเอลก็คือคนที่ทำหน้าที่รับมรดกของคุณพ่อคุณแม่ และกษัตริย์ดาวิดก็ได้รับมรดก จากองค์พระผู้เป็นเจ้ารับมรดกคือประชากรอิสราเอลของพระองค์เพื่อจะปกครองและดูแลประชากรของพระองค์พี่น้องที่รักครับพวกเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนพระเจ้าก็ทรงตั้งให้เราเป็นบุตรหัวปีเพื่อเราจะได้รับมรดกแห่งความรอดผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและเราเองก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเราได้รับความรอดนั้นอย่าให้เราเพียงแต่ใช้เวลา ที่เหลืออยู่บนโลกนี้ในการจัดสรรทรัพย์สินความรู้หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับลูกหลานและครอบครัวเราเท่านั้นแต่ขอให้เราจัดเวลาที่มากกว่าและดียิ่งกว่าเพื่อให้ครอบครัวลูกหลานของเรารู้จักองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อเขาจะได้รับมรดกถาวรนิรันดร์ร่วมกันกับเราที่เราได้รับแล้วและพระเจ้าทรงมีพระสัญญาแน่นอนนะครับว่าพระองค์จะดูแลเขา ไปตลอดชีวิต และไปตลอดชีวิตนิรันดร์ของเขาด้วยซ้ำและพระองค์ดูแลลูกหลานของเราได้ดียิ่งกว่าเราซึ่งมีความจำกัดเราอยู่เพียงไม่กี่ปีบนโลกนี้ครับอีกไม่กี่สิบปีก็จะมีคนรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนเราเราเองจะไปอยู่ในแดนผู้ตายและจิตวิญญาณของเราจะไปพักสงบอยู่กับพระองค์ในเวลานั้นเราจะทำอะไรไม่ได้อีกแล้วนะครับแต่ในเวลานี้เมื่อเรายังอยู่บนโลกนี้เรายังมีเวลาเหลืออยู่เรายังสามารถมอบมรดกแห่งความเชื่อและความรอดของเราให้กับลูกหลานและครอบครัวให้กับคนในคริสตจักรของเรา พระคัมภีร์จึงได้เขียนเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่าลูกหลานของเราทำผิดพระเจ้าก็จะตีสอนตั้งแต่ข้อ30ถึงข้อ32ใช่ไหมครับว่าถ้าลูกหลานของเขาทิ้งธรรมบัญญัติของเราและไม่ดำเนินตามกฎหมายของเราถ้าพวกเขาฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ของเราและไม่ได้รักษาบัญญัติของเราแล้วเราจะลงโทษการละเมิดของพวกเขาด้วยไม้เรียวและลงโทษความชั่วของเขาด้วยการเฆี่ยนไม่ได้แปลว่าพระเจ้าเกลียดนะครับ แต่เป็นเพราะว่าพระเจ้ารัก พระเจ้าเฆี่ยนพระเจ้าตีเพื่อให้เรากลับมาสู่ทางที่ถูกต้องลูกหลานของเราจะได้รับสิ่งเหล่านั้นครับ เมื่อพ้นมือของเราถ้าพวกเขามีพระเจ้าถ้าพวกเขาทิ้งธรรมบัญญัติของพระเจ้าพระเจ้าจะตีสอนเขา จึงเหมือนกับในข้อที่33บอกว่าแต่จะไม่ถอนความรักมั่นคงของเราไปจากเขา พระเจ้าตีด้วยความรักพระเจ้าไม่ได้ตีเราด้วยความเกลียดชังเพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะหนุนใจพี่น้อง นะครับว่าเมื่อเราเหมือนในข้อที่35ว่าเราปฏิญาณโดยความบริสุทธิ์ของเราครั้งเดียวเป็นพอเราจะไม่มุสาต่อดาวิดนั่นคือเมื่อเรามาเป็น Christian พระเจ้าทรงมีพระพันธสัญญานิรันดร์กับเราพระองค์ทรงมีสัญญากับเราครั้งเดียวและพระองค์จะรักษาสัญญานั้น จนถึงที่สุด ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับที่เราจะมอบ มรดกอันมีค่านี้ไปยังลูกหลานของเราในความเชื่อให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าครับเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพันธสัญญานิรันดร์ของพระเจ้าที่ทรงมอบไว้ให้กับเราทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักเราด้วยความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระองค์เพราะว่าเราไม่เคยดีพอแต่ความรักของพระเจ้านั้นดีเกินพอสำหรับเราทำให้เราเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดปกป้องและส่งต่อความเชื่อความรอดของเราไปยังลูกหลานของเราทุกคนด้วยเถิดในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน